วันนี้จะพาไปดูนะครับกับรถเก๋งสภาพโคตรใหม่โคตรสวยออกรถห้าร้อยผ่อน
ห้าร้อย
หลังจากนั้นก็ผ่อนที่ประมาณ ไม่ถึง ห้าพัน ตลอดสัญญาพี่ประมาณ สี่พัน กว่าบาทนะ ว้าวเงื่อนไขนี้ให้เฉพาะห้าคนแรกเท่านั้นที่กดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์เข้ามานะครับถ้าคิดอะไรไม่ออกก็คอมเมนต์ว่าป๊อปอายจัดให้ก็ได้หรือมันพิมพ์อยากก็เลขห้าก็ได้ครับนี่เลยครับพี่เพิ่งเข้ามาใหม่แบบสดๆร้อนๆครับกับ Suzuki Celerio นะครับผมนะเป็นไง แหมนะครับถ้าไม่ลำบากไม่ใช่ป๊อปครับพี่ผมพูดเลย <laughs> นะให้ดูเออเอาเรื่องไง ปีสิบหกนะครับพี่ไม่หลักหมื่นครับโคตรสวยเลย สุดยอดนะครับผมนะเหมือนที่บอกเลยเงื่อนไขนี้รีบจัดด่วนนะครับผมบางคนบอกเฮ้ย เท่าไหร่ป๊อปคันนี้ออกใหม่นะประมาณห้าแสนมั้งคันนี้ผมขายสองแสนกว่าบาทครับครึ่งเดียวพอ ขายแพงพี่ก็บ่นกันนะมันก็เลยต้องขายถูกบางคนบอกโอ้ยรถขนาดนี้ปียังใหม่อยู่เลยรับประกันไม่มีชนหนักจมน้ำย้อมแมวพลิกคว่ำไฟไหม้กลับใหม่นะครับรับประกันหลังการขายอีกสองปี สองหมื่น โลถึงที่ทั่วประเทศใครไม่สะดวกมาผมเซ็นถึงที่ส่งถึงที่ไปด้วยเลย ผมมันที่สุดครับพี่นะครับผมนะเออเหยียบอะไรเข้าให้นะครับแล้วก็ ออกง่ายนะพวกนี้บัตรใบเดียวซื้อคนเดียวไม่ต้องค้ำอนุมัติภายในวันเดียวครับสวยนะผมบอกเลยครับอ้าวเปิดได้ด้วยฮะนะครับให้ดูเกียร์ออโต้ด้วยโอ้โห นะครับให้ดูพี่เฮ้ยผมว่าโอเคนะ งวดสี่พันกว่าบาทไหม เออปีนี้ผ่อนห้าร้อยก่อนนะครับปีหน้าค่อยผ่อน สี่ห้าพัน
สี่ห้าพัน
ปีหน้าค่อยผ่อนสี่ห้าพันนะครับพี่ห้าประตูพับเบาะได้อะไรด้วยได้นะครับเดี๋ยวเปลี่ยนฟิล์มให้ใหม่สี่เส้นนะครับแม็กใหม่ยางใหม่แล้วจัดให้หมดเลยหมดนี้ออกรถแค่ห้าร้อยผ่อนห้าร้อย ปีนี้ปีหน้าผ่อนสี่ห้าพัน ยังกับมอไซค์ สนใจกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์เข้ามาคิดอะไรไม่ออกนะครับคอมเมนต์ว่าป้อไอจัดให้ก็ได้หรือเลขห้าก็ได้แต่อยากให้คอมเมนต์ว่าป้อไอจัดให้นะจริงๆจัดให้ห้าคนแรกที่ติดต่อมาศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า สอง เก้า สาม เก้า สี่ สี่หรืออะไรมาที่ แอท พี โอ พี เค บางคนบอกไม่ลองรถให้ดูเลยไม่นู่นไม่นี่ไม่นั่นเลยครับ ง่ายๆครับถ้าอยากลองรถไปลองป้ายแดงได้เพราะผมกับป้ายแดงเหมือนกันโอ้ยเลยไม่ต้องลองให้เสียเวลานะครับผมตามนั้นเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์มานะครับอย่างนี้ขอบคุณทุกคนมากครับสวัสดีครับ